EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดย 40 ปี ปตท.สผ.สร้างความมั่นคงทางพลังงาน เพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต
เรียกได้ว่านะคะเมื่อกี้เราก็ได้คุยกับน้อง เบลเนนดู คือเคยบอกตะกั่วงแล้วล่ะตั้งแต่ตอนเอาปากกามาวงอะว่า
อืม
น่ารักดีเนาะ
จริงน่ารัก
แล้วหน้าแบบว่าเอ็นดูสดใสอะ
แล้วน้องเขาก็ โอ้โฮ High power มาก
พลังงานสดใส
อืม
ถามว่าเต็ม10ให้เท่าไหร่ไป13
อืม
ไปเต็มที่มากนะคะก็เนี่ยแหละบางทีเราก็ต้องเติมความสดใสเราอย่าไปคิดว่าโอ้ย คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วมันมีเรื่องคุยกันรู้เรื่อง
อืม จริง
ถ้าเราหาเรื่องได้อะ
ใช่
มันจะคุยกันรู้เรื่องแล้วมันอยู่
ใช่ อย่าเพิ่งไปกลัว
และกับอีกอันหนึ่ง
อืม
เราตั้งหน้าตั้งตาที่จะให้เขาเป็นเหมือนที่เราคิดหรือเปล่า
อืม จริงจริง
ถูกไหม มันเมื่อวันก่อนเราคุยกับคนแล้วเขาบอกว่า เนี่ยเรื่องแบบเนี้ยบางทีมันคุยกันไม่ได้ก็จริงที่เขาห้ามคุยอ่ะการเมืองศาสนา และอะไรไม่รู้
อืม
ที่เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องคุยแล้วมันมีปัญหาจริงๆมันอยู่ที่เราเจอคู่สนทนาเป็นใคร บางทีแค่เรื่องอาหารยังเป็นปัญหาเลยถ้าคู่สนทนาของเรามีความเชื่ออยู่ว่าของเขาถูกที่สุดอ่ะถูกป่ะพี่กวง
ถูกครับ
ถ้าคู่สนทนาเรามีความเชื่อแบบนี้ และใครไปเปลี่ยนความเชื่อเขาไม่ได้ หรือเขาไม่ยอมรับความเชื่อของคนอื่นอ่ะ คุยเรื่องอะไรก็ไม่รอดอ่ะ ขนาดร้านนี้ไม่อร่อยหรืออร่อยยังจะเอาให้ชนะอ่ะ
อืม ๆ จริง
มันก็มีแค่บอกว่ามันไม่ถูกปากไม่มันไม่อร่อย
จริง
อ้าวจะเอาถึงตายเลยวะ บางทีมันก็ไม่ใช่ป่ะ
<chuckles> อืม
หลายเรื่องมันเสียเวลาทะเลาะกันป่ะ
ใช่ครับ
เหนื่อยคุณผู้ฟังมันเหนื่อย
อืม
ชีวิตจะไปเหนื่อยอะไรขนาดนั้นเลยแค่เนี่ยหลบพายุก็จะเหนื่อยแล้วเนี่ยเป็นห่วงคนที่แบบสารพัดจังหวัดซึ่งคุณผู้ฟังเราอัปเดตมานะคะบอกว่า
ใช่ครับ
ได้ cell broadcast แจ้งเตือนฉุกเฉินตกใจเลยค่ะ
อืม
คุณผู้ฟังตอนที่ได้ตอนนั้นมันมาเร็วก่อนที่เหตุทั้งหมดจะเกิดขนาดประมาณไหนอ่ะเฮ้ยนี่รู้สึกดีนะอย่างน้อยที่เคยซ้อมๆกันไว้อ่ะ
อืม ก็มีนะ ใช้ได้จริง
มันถูกใช้ได้จริง
อืม
คือถ้าเมื่อไหร่มันมีสิ่งเหล่านี้ใช้ได้จริงและมันช่วยให้การใช้ชีวิตมันปลอดภัยขึ้น
จริง
เฮ้ยมันโอเคนะแล้วก็หลังจากนั้นมันก็ต้องเป็นหน้าที่ของหน่วยงานอื่นๆต่างๆที่จะเป็นยังไงเพราะอย่างที่บอกเมื่อกี้เราคุยค้างกันไว้สิ่งที่น่ากังวลคือภาพของหลายๆที่ความแรงของพายุที่มันแรงอะค่ะคุณผู้ฟัง
ใช่ๆ ๆ จริงครับ
ตัวปลิวนะ
ใช่ ลมมันแรงขนาดนั้นอืม
ลมมันแรงมันปลิวนะแล้วบางที่น้ำรั่วเลยมันนึกไม่ออกเลยว่า บางทีเราไม่ได้จินตนาการอะไรเอาไว้ล่วงหน้ามันมีโอกาสตกใจที่สูงและมันมีโอกาสที่เราจะเลิกลาก ถูกไหม
ใช่ครับ
หลายครั้งเวลาที่เราไม่ได้คาดการไว้ก่อนความเลิกลักมันจะเกิดขึ้นอ่ะ
อืม
สติมันเป็นเรื่องหายากนะ
จริง มันทำตัวไม่ถูกนะ ยิ่งเจออะไรแรง ๆ แบบนี้นะ ฝนแรง
ภัยธรรมชาติอ่ะ
ๆ ลมแรง ๆ อืม
มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะล่าสุดที่เราเจอพร้อมๆกันก็คือเรื่องที่แผ่นดินไหวใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ ๆ
อันนั้นเป็นเรื่องที่แบบมันเจอพร้อมกันแต่ว่าอ่ะก็วิ่งลงมาใช่ปะแต่ว่าไอ้น้ำท่วมเนี่ยมันฟังก์ชันมันต้องยังไงอะ
ใช่ครับ
<coughs> ยกของขึ้นที่สูง
อืม ต้องเตรียมตัวล่วงหน้าส่วนมากอะอืม
ถอดปลั๊กหรือเปล่าแล้วเราจะต้องเตรียมการอะไรไว้อะไรแบบนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้กับ
ใช่
พี่น้องที่อยู่ในทุกภาคเพราะฉะนั้นจริงๆสิ่งที่เราต้องเผชิญในแต่ละวันก็หนักพออยู่แล้วปัญหาปลีกย่อยพยายามอย่าสร้างเลยเหมือนที่อ้อมถามน้องเบลเมื่อชั่วโมงที่แล้วอะว่า เขาจะจัดการยังไง
อืม
จากเหตุการณ์ที่อ้อมเจอในข่าวอะ
ครับ
แล้วเมื่อกี้ก็คุยกันว่า
อืม
มีผู้โดยสารโดยสารสายการบิน
อืม
เราพูดได้เนอะแอร์เอเชียเพราะมันออกข่าวเป็นแอร์เอเชียนะคะจากมาเลเซียไปจีน
อาได้ อืมแอร์เอเชียใช่ครับ อืมใช่ครับ
คือเรื่องราวมีอยู่ว่ามีผู้โดยสารฝั่งผู้หญิงมั้ง 3คนนั่งคุยกันไปคงไปแต่
อืม
จะใช้คำว่าตลอดทางก็คงไม่ได้เพราะเรื่องนี้ไม่ได้เกิดตอนปลายทาง
ครับ
มันเกิดระหว่างทางแต่การพูดคุยอาจจะมีความเสียงดัง อยู่ประมาณหนึ่งหรืออาจจะไม่ดังมากเพราะเราไม่อยู่ในเหตุการณ์
ใช่ จริง
เราไม่รู้แต่คนที่โดยสารข้างหน้าเนี่ย <coughs> อาจจะรู้สึก
อืม ต้องการความสงบอืม
ไม่ได้
อืม
ก็เลยบอกพอบอกแล้วมันไม่ดีขึ้น
อืม
ก็เลยมีการต่อล้อต่อเถียงกันแหละ
ใช่จากเสียงดังก็กลายเป็นมีการลงไม้ลงมือ
ซึ่งจริงๆแล้วในการลงไม้ลงมือหรือเสียงดังบนเครื่องเนี่ยมันจะทำให้จริงๆแล้วคุณผิดนะคะมันมีกฎของเขาเครื่องอาจจะต้องลงและลงไปถึงเนี่ย
ใช่ครับ ถูก ก็ต้องโดนเชิญตัวอืมใช่ถูกต้อง
สร้างความเดือดร้อนอาจจะต้องโดนจับ ถูกไหมคะโดนดำเนินการดำเนินคดีไปด้วยเพราะเขามีกฎของเขาว่า
ใช่ครับ
การเสียงดังบนเครื่องหรือการก่อความวุ่นวายบนเครื่องมันเกิดผลเสียอะไรได้บ้าง
อืม
สิ่งนี้คือสิ่งที่น่าสนใจคือเราเป็นคนฟังข้างนอกเราไม่รู้หรอกว่า
อืม
ระหว่าง3คนนี้คุยเสียงดังจริงๆน่ารำคาญมากหรือความอดทนของคนข้างหน้าที่ต่ำ
อืมอืม อืมหันกลับมาขอร้องเขาดีๆหรือยังหรือว้ากเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
หรือเปล่าคือมันมองได้หลายแง่นะ
อืม ใช่ครับ
มันมองได้หลายแง่เพราะความอดทนของคนแต่ละคนไม่เท่ากัน
อืม ครับ
และเสียงดังที่คุยในปกติของฉันอาจจะไม่เท่าปกติของเธอ
ถูก
และเรากำลังอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ได้กว้างใหญ่
อืม
ถูกไหม
ใช่ครับ
เราไม่ได้อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่กว้างใหญ่และเราร่วมกัน
อืม
อันเนี้ยสิทธิ์ทุกคนมีที่จะพูดคุย
อืม
แต่สิทธิ์ของคนอื่นก็มีปะ
ใช่ครับ
อะไรคือตรงกลาง
อืมก็ต้องอืม
ใช่ปะ อะไรคือตรงกลางถูกไหม
ถูก
เพราะฉะนั้นสิ่งที่น่าสนใจคือถ้าคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้
อืม
คุณคือฝ่ายที่นั่งและคุณรู้สึกหงุดหงิดใจกับคนที่คุย
อือๆ อืม
ถามจริงๆคุณคิดว่าคุณจะจัดการอะไรเป็นอันดับแรก
อืม
หนึ่ง แล้วแต่นะ
อืม
ตั้งแต่หันไปบอกเขาเลย
อืม
ดีๆก็ได้
อืม
หรือสอง บอก flight attendant
อืม
หรือ อย่างที่น้องเบลทำคือหาอะไรมาเสียบหูอุดหูเรา
อืม อืม
เป็นคุณคุณทำอะไร
ผมก็คงจะหันไปบอกเขาก่อนแต่ว่าคุยดีๆนะบอกว่าให้ช่วยลดเสียงลงนิดหนึ่งได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ย
<coughs> คุณจะเลือก
อืมอันนี้ก่อนใช่
หันไปบอกเหรอ คุณจะตรงเลยฮะ
ใช่ผมตรงเลย
คุณจะตรงเลย แล้วคุณเวลาเราจะหันไปบอกเราคิดซีนที่แย่ที่สุดหรือดีที่สุดไว้ไหม
ดีดีสุดยังไงผมคุยดีๆก่อนอยู่แล้ว อืม
แล้วถ้าไม่ได้ผล
ก็จะไปที่พนักงาน
อ๋อคุณจะให้พนักงานเตือนเป็นอีกอันหนึ่ง
อืม ใช่ ใช่
คุณเริ่มจากคุณบอกเองก่อน
บอกเองก่อน
แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ
อืม
ระหว่างหาอะไรช่วยตัวเราคือใส่หู
อืม
หรือหันไปบอกตรง หรือบอกพนักงานไม่มีอะไรถูกและไม่มีอะไรผิดถูกป่ะเพราะนี่เราก็ลองคิดดูว่าทางออกที่มันควรจะเป็นเราต้องซ้อมไว้คุณผู้ฟังเราไม่รู้หรอกอะไรจะเกิดขึ้นกับเราบ้าง
ใช่ๆๆ
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำพริกเผาพันท้าย หนักเครื่อง อร่อย คำไหนคำนั้น และมีมี่ขนนุ่ม หุ่นแน่น อร่อยถูกใจเหมียว เกรดญี่ปุ่น
ด้วยท้องฟ้าอันมืดมน พอท้องฟ้ามืดตึ๊ดพี่แจ็คมีธุระพี่แจ็คก็เลยแปะมือส่งน้องเจนมาคืนนี้เจอกัน The Ghost นะคะน้องเจนจะมานั่งอยู่ตรงนี้กับทีมงานของเรากับอังคารคลุมโปงไปด้วยกัน 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มกับน้ำพริกเผาพันท้ายหนักเครื่องอร่อยคำไหนคำนั้นอาหารแมวมีมี่ขนนุ่มหุ่นแน่นอร่อยถูกใจเหมียวเกรดญี่ปุ่นแซ่บสุดจนนุชอยากจกพุงค่ะ
อังคารคลุมโปง X
มีคุณผู้ฟังส่งข้อความมาบอกว่าจะกดบัตรคอนเสิร์ตร้องเพลงพี่อ้อมได้หมดเลย ขอเพลงรบกวนมารักกันของพี่อ้อมหน่อยครับและขอเพลงตัวปลอมของทายายัง
อือๆๆๆ
เปรี้ยวนะคะก็สงครามกดบัตรก็เตรียมตัวละค่ะเพราะว่าวันสองวีคหน้าเนี่ยมีของพี่เบิร์ด
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็มี90คูณ 2
0 คูณ2อืม
ถ้าไปเป็นเห็บกับเขา เปิดเพลงคุณแม่ก่อน นี่คือเจ็บให้พังของเคลียร์ค่ะ